สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Tarot Card for Awakening วันนี้ก็จะมาในหัวข้อคลิปสั้นๆ วันนี้สั้นๆ จะเป็นหัวข้อคลิป ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใด แม่หมอจะมาใช้ไพ่ชุดนี้ในการ ทำนายความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าความสุขนั้นจะเป็นเรื่องใดก็ตาม แม่หมอขอให้ความสุขทุกๆความสุขทำให้คุณเบิกบานใจและก้าวต่อไปและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข แล้วก็เพลิดเพลิน แล้วก็สร้างความ ปิติยินดี ในความสุขของคุณ คุณรู้ไหมว่ามันแบ่งปันให้กับใครหลายๆคน ให้เขาได้ยิ้ม ให้เขาได้อยู่ข้างๆ แล้วเขาก็รู้สึกอุ่นใจและมีความสุข เชื่อว่าคุณสัมผัสได้ และข้อความในวันนี้เป็นของคุณ คลิปนี้เป็นคลิป random และเป็นพลังงานความสุข ขอให้ความสุขนี้บังเกิดกับทุกๆท่านค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาทุกๆท่านอยู่ ขออนุญาต Higher Self ขออนุญาต เทวดาผู้ปกปักรักษาตัวคุณบรรพบุรุษขออนุญาต Angel ทุกๆคนทุกๆท่าน ครูครูบาอาจารย์ ขอความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความสุขที่คุณจะได้รับ ในอีก7วันนี้ คือเรื่องใดมา ให้ไพ่บอกนะคะ ความสุขค่ะ ขอความสุขของคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของฟาง ความสุขที่คุณจะได้รับ เป็นความรู้สึกที่คุณพึงพอใจกับการใช้ชีวิต เป็นความสุขที่คุณรู้สึกว่ามองอะไรก็สวยงาม เป็นความสุขที่ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า เกิดไอเดีย เกิดจินตนาการ หรือ มีความรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้นะคะเนี่ย คุณจะมีความสุขจากการได้เก็บเงินด้วยนะ มอง พลังงานที่ได้มา เป็นความสุขที่คุณจะได้เริ่มมั่นคง เริ่มเป็นความสุขใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตในครั้งนี้ ดีมากๆนะคะ พลังงานดีมาก ว่าความสุขครั้งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหัน มาดูกันต่อ ลุ้น ลุ้น แม่หมอเองก็ลุ้น เป็นความสุขในครั้งนี้จะเข้า มา เดี๋ยวฟางขอเปิด เลยก็แล้วกัน ตอนนี้ทำงานอะไรกันอยู่คะ เป็นคนที่มีทักษะมีพรสวรรค์ เป็นคนที่ขยันน่ะ แล้วก็ ขยันมากๆ แล้วก็ทำสิ่งที่คุณทำมาอย่างต่อเนื่อง ทำมาโดยตลอด ทำมาอย่างขยัน หนัก ก็เอาเบาก็สู้ ไม่ ได้สนใจใครละ ตอนเนี้ยมาเน้นเรื่องการงานการเงิน เป็นคนความสุขในครั้งเนี้ย สิ่งที่คุณทำอยู่อะ สิ่งที่คุณได้ทำมันจะทำให้คุณมีเงินเก็บ แม้คุณจะ ทำงานหนักไปได้บ้างไปบ้าง อะมองดูเหมือนมีใครบางคนที่อยากได้งานจากต่างประเทศ คุณก็จะได้ เร็วๆนี้ เพราะคุณน่ะมีจิตใจที่มั่นคง มีความรู้สึกที่มันหนักแน่น คนที่อยากได้ สิ่งของเครื่องประดับ นาฬิกาแหวนข้อมือ ก็จะได้ตามสมปรารถนา คนที่ต้องการ งานเยอะๆเข้ามามากมาย งาน เขาเรียกว่ายังไงอะงานหนักเงินดีอะค่ะ เป็นพลังงานนั้น เป็นคนที่ น่ารักด้วยนะ แล้วก็จะมีความรักใหม่ๆเข้ามา มองดูมีคนที่คุณแอบชอบ คุณกำลังตามจีบอยู่ สถานะจะชัดเจนขึ้น น่าเป็นความรู้สึกปิติยินดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มันเป็น vibration ที่น่ารัก น่ารัก แล้วเป็นความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนคุณได้ปล่อยวางอะไรที่มัน toxic ในชีวิตไปแล้ว เหมือนผ่านเรื่องราวที่มันหนักมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าไม่เอาแหละ วางแล้ว ฉันจะไปต่อสู่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต นะเป็น vibration นั้นนะ แล้วมาดูความสุข ที่จะก้าวไปอีกเลย คนที่เรียนอยู่ก็จะ ได้รับ โอกาสใหม่ๆ เหมือนใครบางคนกำลังมองหางาน มองหางานที่ทำ คุณจะพบ คุณจะได้เจองาน ที่คุณได้ทำ แล้วทำให้คุณ มีเงินเก็บมากๆด้วย งานที่คุณกำลังจะได้เป็นงาน ที่ทำให้เกิด ความมั่นคงในชีวิต <coughs> เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ เป็นคลิปดีๆที่ นำเอาออกมา <laughs> อยากทำความสุขที่คุณจะได้รับใน 7 วันนี้ ซึ่ง ไม่ว่าความสุขใดก็ตามที่เกิดขึ้น ขอให้คุณเลือกรับแต่พลังงานที่ดีเก็บกลับเอาไป ก่อนหน้านี้อาจจะมองหางาน คุณจะได้งานอย่างที่คุณสมหวัง ก่อนหน้านี้คนที่ แอบชอบใครสถานะจะชัดเจน ก่อนหน้านี้ใครที่อยากจะมีแหวนสร้อยนาฬิกาข้อมือคุณก็จะได้ อาจจะได้สิ่งของก้อนใหญ่ด้วยซ้ำ คนที่หางานจะได้งาน คนที่มองงานต่างประเทศก็จะได้งานต่างประเทศ สมัครเขาก็จะรับเลือก ทุกอย่างเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันด้วยนะคะ เกิดขึ้นอย่างเร็วเลย การทุกอย่างเลย มันมีไพ่นี้ขึ้นมา สิ่งที่คุณรอคอย การงาน การเงิน ความรัก จะชัดเจน อุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้น คุณจะมองเห็นโอกาสนั้นๆ ที่เข้ามา ไม่ว่างานอะไรก็ตามที่คุณทำเหนื่อยหน่อยแต่ได้เงินดีมาก มองดูว่าคุณจะได้เงินก้อนใหญ่จากการที่คุณได้ทำงานเหนื่อยมาแล้ว ก่อนหน้านี้เป็นเด็กน้อยเก็บเงิน แต่จะได้เป็นราชาถือเหรียญแล้วนะคะ จะได้เป็นราชาที่ถือเงินก้อนใหญ่ก้อนโต ในครั้งนี้ พลังงานดีมากๆเลย เดี๋ยวฟางขอเปิดไพ่สำหรับนี้ ไพ่พรหมยานนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกๆท่าน ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกความสุขใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพิ่มเติมปิดท้ายคลิปนี้ไหมคะ คลิปสั้นๆนะราศีกุมพระแม่คงคา เดี๋ยวนะคะ พระพุธขึ้น 3 4 พระเกศมงคล ความสุขปิติยินดีจะมาถึงคุณ อย่างรวดเร็ว มาจากจิตใจที่มันอ่อนน้อม มาจากการทำความดี มาจาก การที่คุณได้สื่อสารอะไรออกไป อาจจะเป็นนักพูดนักขาย นักเจรจา นัก healing life coach หรือเป็น ผู้ที่ขายของออนไลน์ ต้องใช้วาจาในการพูด ตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำและทำให้คุณได้ เกิดผลกำไรที่มั่นคงมากล้นเข้ามาในชีวิต มา ส่วนใหญ่จะเป็นนักสื่อสาร นักสื่อสาร การเปลี่ยนแปลง รวดเร็วครั้งนี้ มาจากอารมณ์ความรู้สึกที่มันนิ่ง สงบจากจิตใจภายใน เลยก่อให้เกิดคุณมีแรงบันดาลใจ และคุณก็ตั้งใจที่จะทำ เอาไวเบชั่นดีๆเข้ามา เอาเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต จะทำให้คุณประสบผลสำเร็จในชีวิต ดู ค่อนข้างมูเหมือนกันนะคะ มูเตลูเลย ขอพร ต่อให้คุณไม่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หนุนนำ เท่าที่ฟังรับรู้ได้ รับรู้ความรู้สึกได้ งานที่คุณทำนั่นแหละค่ะ มันจะประสบผลสำเร็จ คนที่อยากได้งานจะได้งาน คนที่อยากมีความรักสถานะจะชัดเจน คนที่ อยากได้ลูกค้าเยอะๆ ลูกค้าจะเข้ามามากหน้าหลายตา แล้วทำให้เกิดกำไรอย่างมั่นคง เป็นความสุขที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตอย่างแน่นอน ยินดีกับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็รับเอาพลังงานความสุขในครั้งนี้เก็บกลับไปนะคะ ขอให้ทุกๆท่านได้รับความสุข แล้วก็ปิติยินดี ขอให้รับชมคลิปฟางกันเยอะๆนะคะ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจทุกกำลังใจมีค่าสำหรับฟางมากๆ ขอบคุณค่ะ